แต่ที่ต้องจับตาเป็นพิเศษคือวันพรุ่งนี้คุณผู้ชม
ครับครับ
เพราะว่าจะมีการเปิดบ้านจันทร์ส่องหล้ากันเลยทีเดียว แล้วดิฉันนะ เชื่อจริงๆว่าจะต้องมีอะไรออกมาจากท่าทีหรือว่าการเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนะคะ
ครับ
กับสถานสถานการณ์การเมืองปัจจุบัน มีการมองกันอย่างนี้คุณก้อง ภาพที่ไปปฏิปฏิญญาเขาใหญ่อะ
ครับ
เป็นความตั้งใจสุดเลยนะ
ครับ
ที่อยากให้ทุกคนเห็นว่าอาไปคาราโอเกะกันไปตีกอล์ฟกัน จริงๆไม่ต้องเห็นก็ได้ไหม
คือคุณอนุทินยังเคยย้ำนะครับว่าถ้าอยากให้เป็นความลับเนี่ยมันก็ไม่มีภาพหลุดฮะแต่นี่คือตั้งต้องการที่จะให้เห็นว่ามันมีการพูดคุยมีการเจอกันจริงๆ
เออ อืม ถูก ใช้คำว่าตั้งใจเถอะตั้งใจจริงๆค่ะอ่ะ
ครับ
พรุ่งนี้นะคะ คุณนุ้งอิงออกมาบอกนะคะว่า คุณทักษิณเนี่ยเปิดบ้านจันทร์ส่องหล้านะ ทำบุญเลี้ยงพระนะคะ ในวันเกิดครบ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ ก็จะจัดเลี้ยงนะคะ เฉพาะรัฐมนตรีและก็คนสนิทเท่านั้น ส่วนคุณอนุทินที่บอกตอนนี้ โอ้โห แสงจ้าแสบตาเหลือเกินนะคะ พอผู้สื่อข่าวไปถามว่า อ้าว พรุ่งนี้วันเกิดอดีตนายกทักษิณนะ
ครับ
อ่ะ เพิ่งเจอกันนี่ อ่ะ ยังไงคะ อ๋อ วันเกิดคุณทักษิณเหรอ เดี๋ยวจะส่งดอกไม้ไปให้อ่ะ
อ่าแต่ว่าจะไปด้วยตัวเองหรือเปล่ายังไม่แน่ใจใช่ไหม
จับตาค่ะจับตา
อ่าแต่ว่านะครับเรื่องนี้ครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับมีการให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมครับที่เป็นวันคล้ายวันเกิดปีที่ เจ็ดสิบห้า ครับของนายทักษิณชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีครับที่จะมีการเปิดบ้านครับให้คนที่สนิทใกล้ชิดนะเข้าไปอวยพรวันเกิดหรือไม่นะครับว่านะฮะคุณแพทองธารอิงย้ำนะครับว่าช่วงเช้าจะมีพิธีทำบุญตักบาตรกันในครอบครัวครับจากนั้นช่วงเที่ยงจะมีคนสนิทมาร่วมรับประทานอาหารเพราะนายทักษิณเนี่ยไม่ได้ทำบุญเช่นนี้มานานแล้วและไม่ได้มีการเปิดบ้านให้บุคคลทั่วไปเข้าร่วมและจะไม่เปิดให้สื่อเข้าไปบันทึกภาพภายในนะครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าสำหรับกิจกรรมวันคล้ายวันเกิดที่บ้านจันทร์ส่องหล้าครับนายทักษิณและคนในครอบครัวและญาติพี่น้องครับจะร่วมกันเลี้ยงพระเพลเก้ารูปครับจากนั้นจะให้บรรดานักการเมืองใกล้ชิดครับที่เป็นรัฐมนตรีและกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยครับเข้าไปร่วมทานอาหารเที่ยงอาทินะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายเกรียงกรัมปินันท์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะนายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนายชูศักดิ์สิรินินรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงนางพวงเพชรชุนละเอียดอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับโดยการเดินทางเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าครั้งนี้ครับจะจำกัดเฉพาะผู้ได้รับเชิญจะให้รถทะเบียนที่กำหนดไว้เท่านั้นเข้าไปในบ้านได้นะฮะ
โอ้โห พูดถึงคุณพงเพชรนะ
คือ
ยังจำเมื่อวานได้
แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านฮะครับ
มีทรัพย์สินเท่าไหร่ โอ้ยเกือบพันล้านอ่า ค่ะ อ่า ดูคนนี้ค่ะ ที่บอกว่าแสงจ้านะคะ คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ก็กล่าวถึงในวันพรุ่งนี้ว่าจะไปร่วมงานวันคล้ายวันเกิดของคุณทักษิณหรือไม่ โดยคุณอนุทินนะคะ ก็ย้อนถามกลับกับผู้สื่อข่าวที่ถามเรื่องนี้ว่าอ้าว
ครับ
พรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้ไหม เดี๋ยวจะส่งดอกไม้ไปอวยพรค่ะอ่าบอกสั้นๆเพียงเท่านั้นนะคะ
อ่า